ได้เวลาครับกลับไปนอนไม่ใช่ครับผมไปเที่ยวสิครับใช่ไหม วันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวแบบเขาเรียกว่าขึ้นเกาะไปเที่ยวแบบว่าหมู่บ้านชาวบ้านกัน นี่เลยครับคือ เรือที่เราจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเที่ยวฝั่งนู้นนะ ค่าเรือในที่จะข้ามไปฝั่งนู้นพร้อมมอเตอร์ไซค์เลยนะคนบวกมอเตอร์ไซค์ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย ยี่สิบบาทอะ <laughs> โคตรถูกเลย อ่าเราก็จะมา นั่งเรือข้ามฟาก ไปเที่ยวทางนู้นกันครับเป็นแบบหมู่บ้านชาวบ้านนะชาวประมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอาชีพอะไรบ้าง จุดที่มาขึ้นเรือนี่เขามีชื่อว่าท่าเรือสวนสาธารณะทารานะฮะก็ขับมาจากในเมืองเนี่ยนิดเดียวจริงๆก็อยู่ในเมืองแหละแต่อยู่อยู่ถนนที่เรียกได้ว่าเลาะ เลาะทะเลกันเลยทีเดียวครับบรรยากาศดีด้วยนะยังไงลองขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแถวๆนี้ดูพามาดูแผนที่กันสักเล็กน้อยนะฮะเพื่อความไม่งงแล้วก็วิ่งมาปั๊บแล้วก็เลี้ยวเลาะลงนี่ครับ บนทะเลเลยนะฟืบจนกระทั่งมาถึงตรงนี้ครับ แถวๆนี้อ่าเป็นสวนสาธารณะชื่อว่าทารานะเราจะนั่งเรือจากตรงนี้ ป้าบเข้าไปเนี่ยครับไปเที่ยว เกาะกลางกันครับ มีสักกี่หลังคาเรือนครับในนี้
อ่าหลายหลายร้อยอยู่
หลายร้อยเลยนะแต่ไม่ถึงพันนะ
ครับผม ประชากรห้าพันกว่าสี่หมู่บ้าน
อ๋อโอ้สี่หมู่บ้าน
ครับผม
โอ้ครับ และตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับนี่มี แนวร่วมสามคันนะฮะ จะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะ เราก็ข้ามฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตอนนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วฮะ ค่าเรือเนี่ยสามสิบบาทครับไม่ใช่ยี่สิบเพราะว่าขาที่เรามานี้ค่ามอเตอร์ไซค์สามคันนะ แต่ถ้าเป็นห้าคันเนี่ยเขาว่าคิดคันละยี่สิบบาท ก็มาน้อยก็ขอเพิ่มเล็กน้อยนะโอเคและณตอนนี้จุดที่เราข้ามมาเขาเรียกว่า เกาะกลางครับ ไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวบนเกาะกลางดีกว่านะเป็นชุมชนที่มีหมู่บ้านเนี่ย สี่หมู่บ้านฮะ โอ้โหมาเจอนี่ครับป้ายไปแหลมขามหกกิโลเลยเหรอโอ้ เกาะกลางนี่ใหญ่อยู่นะฮะนี่ผมวิ่งที่จะไปจุดที่เขาบอกนี่หกกิโล เฮ้ย โคตรใหญ่ ทางขวามือที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น นาข้าวนะฮะ บนเกาะกลางนี้ผมเห็นนาข้าวเยอะนะ น่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพหลักของคนบนเกาะนี้เลยนะ และสิ่งที่น่าสนใจสิ่งแรกนะฮะบนเกาะกลางก็คือนี่ครับ น้องควายนั่นเองนะ นอนสบายอยู่บนนี้เลยนะครับ บนเกาะกลางเนี่ยเขามีการทำนาด้วยนะ เป็นนาปีครับ ส่วนจะปีไหนที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอาเป็นว่าปีละครั้งแล้วกัน <laughs> และเมื่อเราเห็นน้องควายไปแล้วแน่นอนว่าเราต้องเห็นนาแน่นอนนะนะนี่คือนาของเกาะกลาง นี่เราเจอแพะครับน้องแพะเต็มเลยนะ งงใหญ่เฮ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้น ไปแล้วครับ โอ้โหตอนนี้เราข้ามทะเลครับ เป็นประมาณคลองนะทะเลคลองคลองทะเล เดี๋ยวขวานะฮะนี่น้องแพะ <laughs> น้องแพะหลงมั้งเนี่ย โอ้ตรงนี้แบบเป็น สนามบอลนะเนี่ย โล่งโคตรโคตร เหมือนว่าตอนนี้ผมได้กลิ่นทะเลแล้วครับ คิดว่าคงใกล้ถึงสุด สุดทางแล้วคงจะเจอทะเลอีกไม่นานนี้แหละ อ่ากลิ่นเค็มมาเลย หรือว่าปลาเค็มก็ไม่รู้ <laughs> ขวามือที่เห็นเป็นกำแพงอยู่ก็คือ แนวเขื่อนนะนะกั้นทะเลแล้วครับ ตรงนี้เลยไปดูใกล้ๆกันเลย อ่านี่โอ้ยน้ำเยอะอยู่นะเนี่ย อี มันจะไม่มีไอ้นี่กั้นนี่คือน้ำเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะเห็นไหม น้ำสูงมาก ตรงบริเวณนี้อาจจะเรียกว่าคลองลุก็ได้เพราะว่าที่ผมเห็นร้านอาหารเขาแปะป้ายว่าร้านคลองลุ <laughs> เรากำลังจะข้ามคลองลุกันแล้ว โอ้ยไปเลย ข้ามมาเลยครับณตอนนี้นี่เลยโหนี่ไงทะเล เฮ้ยสวนสวนสวนเอามาเลย โอ้น้ำกำลังขึ้นเลยนะแบบว่า จุดนี้วิวดี พาไปชมวิวครับกับช่วงเวลาน้ำกำลังขึ้นเลยนะโอ้โห แบบทะลักทะลวงเข้ามาเลยเนี่ย ตรงคลองลุ เป็นไงครับ สะพานข้ามข้ามคลองข้ามทะเล สวยเลยนะเมื่อกี้นี้ดูดีมาก น้ำกำลังขึ้นเลยแบบโอ้โหคลื่นนี่แบบ ตีเป็นเกลียวเลย <laughs> และ background ด้านหลังก็จะเห็นเป็นภูเขานะเออจริงๆไม่ใช่ภูเขาคือเกาะมากกว่าคือเกาะที่เขานั่งเรือไปเที่ยวกันแหละไม่รู้เป็นเกาะไก่เกาะ นกเกาะหนูอะไรสักอย่างก่อนนะ <laughs> ขับกันมาสักพักใหญ่ๆนะเรื่อยๆ แหลมขามอีกสี่กิโล โอ้โหนี่ ใหญ่เอาเรื่องเลยนะเกาะกลางนี่ถือว่าการขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวนี่เพลิดเพลินนะ โอ้ตรงนี้มีอะไรครับเนี่ย ตลาดปันรัก โอ้โหนี่ถ้าเป็นพวกวันเสาร์อาทิตย์น่าจะมีอะไรน่าสนใจนะสำหรับที่นี่นะ คล้ายๆตลาดนัดนะ แต่นะตอนนี้เป็นวันธรรมดาก็คือไม่ได้นัดกันไว้นะเลยโล่งเลย <laughs> แต่ดูดีเลยผมว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะเปิดแล้วก็คุณก็มาเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเกาะกลางมาเที่ยวตลาดปันรักตรงนี้ อันนี้เขาจะมีมีตลาดกันวันไหนเหรอ
ตลาดจะมีทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์นะอ่าดูดีเลยอ่าเลิกตั้งแต่กี่โมง
ใช่ค่ะ ค่ะ เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อ่ามาเที่ยวตลาดได้เลยนะโอ้แจ๋วเลยขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดทุกวันนะคะ แต่ว่ามันเป็นแค่ศูนย์เรียนรู้ดูสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยวันธรรมดาเป็นศูนย์เรียนรู้
ใช่ ข้างหลังจะเป็นบ่อเลี้ยงปูดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเดินดูหน่อยก็ได้
ได้ได้ค่ะไปข้างหลังเดินได้
ขอบคุณครับ พี่เขาบอกว่าที่นี่มีการแบบว่าดึงปูนะฮะ
ใช่
ขึ้นมาสดๆยังกระดิกกระดิกอยู่เลยนะแล้วก็ลงไปในหม้อเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แบบว่าแป๊บเดียวตัวแดงเลยจากสีดำเป็นตัวสีแดง
อ่าอันนี้อันนี้เป็นผึ้งนะคะ
นี่เป็นผึ้งนะครับ
เป็นเป็นบ้านบ้านผึ้ง
อือหือ
ใช่
เข้าใกล้ได้แค่ไหน
ได้อยู่ถ้าเขาเกาะก็เดินออกแค่นั้นค่ะ
ได้อยู่นะ ก็โอเค แต่ถ้าเขาบินก็ต่างคนต่างวิ่งนะ
ใช่
ไหนไปดูปูดีกว่าผมอยากเห็นปูที่เขาแบบว่าสามารถหยิบขึ้นมาเลย
ได้ เดี๋ยวขึ้นมาจากบ่อ
คล้ายๆแบบว่าสอยดาวเลยนะปูตัวไหนจะเป็นผู้โชคดีโอ้บ่อใหญ่เหมือนกันเนอะเห็นไกลๆนู้น
ใช่ใช่ บ่อใหญ่ค่ะสโนไวท์
บ่อปูนี่ลมเย็นอ๋อ
ใช่อันนี้จะเป็นบ่อปู บ่อปูขุดด้วยมือนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อปูธรรมชาติของป๊าตั้งแต่สมัยนู้นเลยค่ะ
อืม
ใช
เขาโตจากในบ่อเลย
่ ใช่โตจากในบ่อเสร็จแล้วเราก็ใช้
อ๋อก็คือมีไข่แล้วก็มาเขย่าเขย่าอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่เราก็ใช้ไซอะค่ะ ดักขึ้นมาหรือว่าหยอง
อ๋อ อ๋อ
ดักขึ้นมาเสร็จแล้วก็พอตัวไหนที่มันใช้งานได้ประมาณเนี้ยค่ะ
นี่สักกี่เดือน
เราก็จะ ไอ้นี้อยู่ประมาณห้าหกเดือนแล้วค่ะเราก็จับมันมาแล้วก็ใส่ใส่ไว้ในนี้แล้วก็ใส่อาหารไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ก็ขายได้เลย
อ๋อ
มันจะมีไข่แล้วค่ะ
อ๋อ อืมพามาชมบรรยากาศของตลาดนะฮะซึ่งจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ มันเป็นแบบตลาดบ้าน
เออ แต่วันธรรมดาก็แวะมาได้เนี่ยก็จะเป็นน้ำผึ้งเมื่อกี้นี้ที่เรา
ๆน้ำผึ้งที่เราเลี้ยงเองค่ะในชุมชนเลยค่ะ
เลี้ยงเอง แล้วสีดำๆนี้ล่ะ
สีดำๆนี่เป็นของชนรงค์ในป่า
อ๋ออีกตัวหนึ่งคนละตัว
ใช่ตัวเล็กๆที่อยู่ในป่าค่ะผ้าลายใบไม้
อีโคปิ้นอ๋อใช้ใบไม้ปิ้นเลยเนอะ
ใช่ ใช้ใบไม้วางแล้วก็ใช้วิธีการนึ่งดึงสี
นี่ ใบไม้วางแล้วก็แปะแปะ
รู้ทำได้นะคะ มีเวิร์กช็อปให้ทำด้วย มีใบไม้เลยพี่มันจะ
ว่ากวาดกันเรียบเลย
เออใช่พวกหนูกวาดหมดใช่
เยี่ยมยอด และที่แห่งนี้ก็มีชื่อว่าตลาดปันลักเป็นตลาดของชุมชนนะขนาดเล็กที่
สามารถแวะมาเที่ยวได้นะคะเผื่อลงมา
น่ารักเลยนะบรรยากาศดีแล้วก็มีแบบว่าสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะปูนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ทางเข้าตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
<laughs>
สมัยก่อนที่เขาไปตักโป๊ะ
อ๋อนี่คือจำลองเป็นโป๊ะนะฮะ
ใช่ค่ะที่เป็นจำลองเลยค่ะเป็นโป๊ะใช่ใช่
แล้วปลาก็จะว่ายเข้ามาอย่างนี้ฟึบฟึบฟึบ สมมติเราเป็นปลาใช่ไหมมันก็จะ
จำลองใช่ค่ะปลาก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น
ไหลไปเรื่อยอุ้ยไปทางไหนดีนี่
แล้วเขาจะเข้าไปตักกัน
เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอาหารของพวกเราเป็นไงครับบรรยากาศของโป๊ะเอ้ยสวยนะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีเลย ให้เราได้รู้รู้สึก feeling ของปลานะว่า เวลาเข้าโป๊ะมาแล้วเป็นยังไง <laughs> มันเป็นแบบนี้นี่เองนะ อ่า อ่าป้ายบอกด้านหน้าครับท่าเรือแหลมขามนะ เฮ้ยชายหาดเลี้ยวขวาป่ะ ไปชายหาดก่อนดีกว่า ไปครับชายหาด ไปชมที่เป็นยังไงชายหาด อ้าวมาถึงแล้วครับชายหาดนะ สุดถนนกันเลยทีเดียว โอ้โหแค่นี้พอทางหน้านี่ทรายอย่างหนาไปเดินดู ชายหาดกันดีกว่านะ โอ้ น้ำนี่อย่างเต็มตอนนี้จังหวะนี้น้ำขึ้นแบบฟูมากเลยฮะ เป็นทะเลแบบสีน้ำตาลนะเพราะว่าเป็นประมาณป่าชายเลนไง ก็จะมีความขุ่นหน่อย แบบว่าเป็นวิวอะครับท้องทะเลเปิดกว้างเลยนะ นี่แหละธรรมชาติเพียวๆล้วนๆเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เหมือนว่าข้างหน้านี้จะเป็นท่าเรือแล้วนะเพราะว่าผมมองเห็นลิบๆเป็นเหมือนท้องฟ้าเป็นทะเลอะไรอย่างนี้ ถึงแล้วท่าเรือโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะหกกิโลเนี่ยกับการขับคันคลานประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงของผมเนี่ยเพื่อชมบรรยากาศของชุมชนในเกาะกลางแห่งนี้นะเอ้ยดีเลย ไปครับไปดูท่าเรือซึ่งเป็นจุดหมายสุดท้ายของเราที่เกาะกลางกันดีกว่า นี่ก็คือท่าเรือนะโอ้เป็นไงครับปากอ่าวโล่งโจ้งเลยครับ ไปเลยลงไปเลยดีกว่าไหม <laughs> แค่นี้พอนะ โอ้ ไปเดินเล่นกันหน่อยดีกว่านะ ไหนๆก็มาถึงแล้ว โอ้นี่คือก็คือเป็นโอ้ย เป็นทางเดินที่เป็นพลาสติกนะนิยมมากนะเดี๋ยวนี้ แต่มันก็พังง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้วิวดีเลยครับ จอดทำอะไรครับพี่
ขายปู
ขายอ๋อขายตรงนี้เลยอ๋อขายยังไง
ขายเป็นโลขายแล้ว
ขายหมดแล้วด้วยนี่เป็นไงล่ะสุดยอดปกติขายโลเท่าไหร่ตรงนี้
ขนาดแรกร้อยห้าหรือสองร้อยแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่วันด้วย ซึ่งถ้าเป็นขนาดใหญ่เนี่ยก็คือสามร้อยสี่ร้อยใช่ไหมได้กี่ตัว
ไซส์ประมาณห้าหกตัว
ห้าหกตัวโลเราจับแถวเนี้ยเหรอ
ข้างนอก
โอ้ไปนู่นเลย
ค่ะ
ไกลเลยใช่ไหมพี่
ว่าพายุออกเลย
โอ้เด้งเลยนะวันนี้คลื่นแรงนะ อ๋อพี่ก็ต้องฝ่าพายุเพื่อไปจับปูมาเลยนะเป็นยังไงครับเราได้ข้อมูลดีๆเลยนะคือพี่เขาจะมาขายปูอ่ะเขาเป็นคนแบบจับเลยนะแล้วก็มาขายตรงสะพานปลาแห่งนี้ก็จะมีแบบพ่อค้าแม่ค้าที่เขารู้อะว่านี่เลย สดใหม่สุดๆต้องมาที่นี่แล้วก็ราคาต้นทุนเลยนะเออถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะมาได้ปูดีๆเนี่ยก็มาที่สะพานปลาแห่งนี้นะที่เกาะกลางผมว่าเฮ้ยคุ้มเลยล่ะ ขี่รถเล่นมั่วซั่วนะฮะก็มาเจอเข้ากับ street art ครับบนเกาะกลางแห่งนี้นะ เป็นไงครับนั่งเรือข้ามฟากนะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลยนะแล้วก็มาเที่ยวบนเกาะกลางคือแบบว่าสนุกมากเลยแนะนำเลยนะฮะ โอ้เรือนี่อย่างโยกเลยฮะตอนนี้ <laughs> นี่ถ้าเราไม่จับเรือรถไว้นี่ ลงมาอยู่ในทะเล